จ้าแม่ จ้าแม่
ความสุขเล็กๆ น้อยๆ
จ้าแม่
จ้านี่
จ้าเร็วๆ จ้าเร็ว
ๆ โอ้ย ไอ้โคนแพงเด้อสายมันน่ะ
นี่
อันนะ นะ นั่งลง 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 นั่งลง
จ้าแม่ จ้าแม่
น้ำลายอะ
เอาหัวชา
น้ำลาย
เอา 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 เอา
โอ้ย เอาดีกว่า บ่แม่นได้อันนี้
โอ้ย โหละ
กินไปโลด
เนี่ยกระท่อมนั่งลิ้น
จ่ายมาเลยเด้อ โต๊ะกินข้าวน่ะ
โต๊ะกินข้าว
มาบิ๊ก มาอยู่นำน้องนี่มา มาโลดมานะฮะ มาบิ๊ก บิ๊ก หามาเร็ว พาน้องหามาเด้อ โลดมานะ นี่บอกได้เด้อค่ะเด้อ เฮิ่น
อยู่นำวิเด้อ
นี่
อยู่นำวิเด้อ
นี่ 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 มาเต็มพี่ พี่ พี่ อ่ะ จุ๊บ จุ๊บ พี่ พี่ จุ๊บ พี่ มากินหู
มีความสุขเนาะ
อุ้ย อุ้ย นี่เพ้อ นี่ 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 นี่เบิ่งเพ้อ นี่ ยองนี่ ยองนี่ ยอง
ตกนะ
อ่ะ ยอง
เล็ดน้อง
มันตกตีนนะ มันตกตีนนะ
มาแล้ว มาแล้ว
อ่ะ แทง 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 แทง
มาพี่บิ๊ก พาน้องมาเร็ว บิ๊ก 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 มาพี่ มาพาน้องมาพี่ <laughs> เริ่มรำคาญแล้วนะคะเนี่ย
มานำเอาสมุด
โอ้ อยู่ในเฮือน ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า
อุ้ย อุ้ย
ค่ะ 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 คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ